มีให้เลือกมีให้เลือกมี list มาให้เฟยกันสมาย
นิกกี้เลโอ
นิกกี้เลโอม่อนซิงไว้
<laughs>
กูเกลียดม่อนซิงไว้มากเลยอ่ะ
มันเป็นชื่อที่ต้องต่อกัน
เออ
มันชื่อม่อนซิงไว้
ออฟนี่คู่กับใครได้บ้าง
ออฟ
ออฟเต
ออฟเต
เออ
อาร์ม
ออฟเตอาร์ม
อ่ะในหมวดหมู่เนี่ยสี่หมวดหมู่ลองจัดอันดับให้หน่อย
น้อยสุดก็ต้องเป็นออฟเตอาร์ม
อ่ะมันมีตัวฉุดมันมีตัวฉุดอยู่
เออมันมีตัวฉุด
มันมีตัวฉุด
เนี่ยมึงแล้วแฟนคลับมันสงสัยอยากรู้แล้วเนี่ย
เนี่ยสนุกสนุก
ใครคือคนดีใครคือคนอะไรเนี่ย
สนุกสนุกผู้ร้ายคือใคร
อันนี้อันดับ4
อืม
แล้วก็ข้ามไปอันดับ1เลยก็คืออีก3กรุ๊ปที่เหลืออยู่อันดับ1
ไม่ได้ดิ
3กรุ๊ปที่เหลือพวกมึงอยู่อันดับ1หมดเลย
ไม่ได้ดิต้องจัดดิต้องจัดอันดับ
ให้อันดับ2เท่ากันแล้วกันนะ
อืม
ก็คือนิกกี้เลโอ
อ่าฮะ
กับพวกมึง2คน
นี่อันดับหนึ่งมึงรู้นะ
อันดับ1ก็ต้องมีอยู่แก๊งเดียวค่ะ
ม่อนซิงไว้
มอน